วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสทดลองขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในแบรนด์ Sleek EV ในรุ่น Play ซึ่งก่อนเราจะมาพูดถึงสเปคของรถนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขี่ท่องเที่ยวก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะพาทุกคนไปที่ไหน แล้วก็การขับขี่ feeling รถเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอารถไปลองวิ่งกันดีกว่าในระยะกลางๆนะไม่ไกลมากกับแบต2ก้อนเดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันจะวิ่งได้ตามสเปคหรือเปล่าแต่คิดว่าอาจจะ บวกลบนิดหนึ่งเราเดินทางกันในเส้นทางกรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ พร้อมฮะ ระยะการจับทริปนะคือมันต้องมาดูตรงนี้เนี่ยเราต้องจำค่าแรกไว้เนี่ยเห็นป่ะ 79.9 นะครับหรือว่าตีไว้80กิโลก็ได้ จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าแป๊บนึงมันจะจับระยะจากการสตาร์ทเนี่ยเห็นป่ะเริ่มศูนย์ละพอระดับเครื่องปุ๊บมันก็จะ reset ตรงนี้ใหม่นะครับแบตตอนนี้อยู่ที่100นะครับ100กับ99เฮ้ยแต่แปลกดีนะเนี่ยจอมันสู้แดดได้เลยเนี่ย ระยะของทริปนี้ผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่แต่คิดว่าประมาณ64นะครับคือผมลองกด Google Map ดูจากบ้านผมประมาณ32กิโลนะครับซึ่งไปกลับมัน64โลแต่ตัวแบตเนี่ยเขาเคลมว่า แบตก้อนหนึ่งเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณ75กิโลนะครับ2ก้อนก็150โลแต่ในความคิดผมนะถ้าเรามาวิ่งจริงแล้วเราใช้เกียร์3ตลอดเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะอาจจะลดระยะลงมานิดนึงนะครับเดี๋ยวลองขี่กันในทริปนี้เลยแล้วกันผมก็ไม่มั่นใจว่าเหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมก็พกที่ชาร์จมานะ กันพลาดนะครับ แต่ในเมืองผมว่าขับประมาณเกียร์2นี่กำลังดีนะมันไม่พุ่งมากแต่ความเร็วจะล็อกประมาณ60 62ประมาณนี้ลองบิดให้ดู62 62 63ประมาณเนี้ย feel มันจะเหมือนแบบมันรอบตัดอ่ะมันจะดึงไม่ให้ไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลามันใช้ไฟฟ้ามันอยู่ประมาณ1กิโลวัตต์กว่าๆเกือบ2ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราเกียร์3นะผมลองแล้วมันขึ้นไปประมาณ7เลยอะ 7-8 กิโลวัตต์ซึ่งมันกระชากแรงมากแล้วก็กินไฟมากด้วย <laughs> เอาจริงนะผมก็แอบชอบ การขับขี่รถไฟฟ้าเหมือนกันนะมันเงียบอ่ะมัน สบายหู <laughs> feeling มันดีมากเลยครับเราได้ฟังอะไรระหว่างทางได้ชัดเจนขึ้นนะแบบเสียงลมเสียงรถวิ่งอะไรเงี้ยเรามีสมาธิกับถนนมากขึ้นด้วย แต่ความรู้สึกนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่ก็แอบชอบนะอ่ะลองกด top speed หน่อยเดี๋ยว ดูดิมันขึ้นไป7ไป8เลย93 94 95 96ไม่ไปละมันล็อก ประมาณนี้96นะครับ ตัวเลขสูงสุดบนหน้าจอ แต่ผมจะใช้ความเร็วไม่เกิน80แล้วกันนะจะได้รู้ว่ามันกินแบตเยอะขนาดไหนนะครับ เนี่ยถ้าเราขี่ประมาณ80มันจะกินอยู่ประมาณระหว่าง2กิโลวัตต์ถึง3กิโลวัตต์ประมาณเนี้ยแต่ถ้าเราบิดนิดเดียวนะมันขึ้นไป7เลยมันแรงมาก ตอนนี้เราก็วิ่งมา18กิโลแล้ว แบตก้อนแรกลดไป 93% ละก้อนที่2ก็เหลือ88ละ ก็ น่าจะได้เยอะอยู่นะ เราวิ่งไม่ได้เร็วเลยไม่ได้แบบ กดเต็ม limit อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆไหลๆแต่พอรู้สึกว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย เวลาลมแรงๆอ่ะรู้สึกว่ามันสู้ลมได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นรถสันดาปใช่ไหมมันจะมีรอบที่มันสู้ลมไม่ค่อยได้อะไรประมาณนั้นแต่เนี้ยมันชนลมได้แบบสบายเลยเหมือนแบบเราขี่ปกติเลยอะไรเงี้ยดีนะ ให้ออกไปทางพื้นที่4นี่หว่า เลี้ยวเบี่ยงซ้ายนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวาใต้สะพาน กลับมาที่ตัวรถนิดนึงที่ผมสังเกตเนี่ยคือเวลามันกินแบตอ่ะมันจะค่อยๆกินสลับกันนะลูกบนลูกล่างมันจะไม่กินทีละลูกนะอันนี้มันจะค่อยๆสลับกันทีละลูกนะครับ ก็ดีนะ แล้วก็ตัวโหมดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ตอนรถวิ่งเลยนะ อย่างในซอยถนนอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ความเร็วแล้วเราอยู่เกียร์2ก็ได้ วัดวีระโชติ แต่ในความรู้สึกผมนะสำหรับรถคันนี้ Sleek Play เนี่ย แฮนด์มันกว้างดีนะมีระยะค่อนข้างกว้างนะครับเวลาเรา คุมรถผมรู้สึกว่ามันคุมง่ายดีนะ เนี่ยผมใส่เกียร์2ใช่ไหมผมก็บิดสุดเลยเนี่ยหมดปลอกกันนะ แล้วตัวระบบมันก็จะล็อกเนี่ยเห็นไหมความเร็วอยู่ที่64เวลามันกินพลังงานไฟฟ้ามันก็อยู่ประมาณเนี่ย 1.8 ถึง 2.5 ประมาณเนี้ยแล้วแต่จังหวะ เป็นไงครับวัด สีขาวโดดเด่นเลยอ่ะ โคตรสวย ไปเดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆนะครับ ก็วัดที่ผมจะไปนะครับชื่อว่าวัดธีรโชติธรรมารามนะครับ ทุกคนครับคือด้านหน้าวัดอ่ะสวยมากนะครับก็จะมีเหมือนเป็นประตูพระพุทธรูปนะครับตั้งเรียงยาวเลยนะครับ นี่ทางเข้าวัดอยู่ด้านหน้าตรงนี้เมื่อกี้เราขี่เลยมาละเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ทุกคนครับคือ เป็นวัดที่สวยแล้วก็เงียบมากเลย เนี่ยผมเพิ่งทราบนะครับว่าในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย มันจะมีวัดสวยๆอีกเยอะเลยนะครับซึ่งเอาจริงนะระยะทางที่ผมขี่มาจากบ้านเนี่ย 36.9 กิโลเมตรก็คือ37 กิโลเองนะ มาถึงเนี่ย นี่นะครับนี่ก็คือบรรยากาศตรงอันนี้ตรงบริเวณที่จอดรถนะครับคือแบบวัดสวยมากทุกคนอยากให้มานะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศในวัดแล้วกันนะว่าเป็นยังไง
ทุกคนครับวิหารตรงเนี้ย วิหารสวยมากนะครับสวยจริงด้านบน แต่ผมน่าจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับต้องลองมาที่นี่ด้วยตัวเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูแบตกันว่าแบตเตอรี่รถผมเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วกลับไปถึงบ้านเนี่ยระยะทางประมาณ 60-70 โลเนี่ย มันใช้แบตไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับแบตเราเหลือ 77 นะครับในก้อนที่ 1 แล้วก็ 69 ในก้อนที่ 2 โอเคยังไม่ถึงครึ่งนะ แสดงว่ายังวิ่งได้เยอะเลยนะครับอันนี้เราวิ่งมาประมาณ37 กิโลนะครับ
ในวัดก็มีร้านอาหารด้วยนะถ้าเขาปลูกนานี่สวยเลยเนี่ย เดินทางกลับนะครับจะไปดูกันว่า แบตจะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ขากลับผมอาจจะลองขี่เร็วกว่าเดิมนิดนึงนะ จะได้ทดสอบด้วยนะครับว่ามันกินเยอะไหมอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมบิดหมดในโหมดที่1นะครับ มันตันอยู่แค่39นะ แต่ถนนใหญ่ต้องวิ่งโหมด3ละ แบตตอนนี้ลูกแรกเหลือ67ลูกที่2เหลือ60นะครับ รอบนี้ test กลางวันนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะลอง test กลางคืนนะกลางคืนเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าเมืองดูนะครับ
โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่เลขไมล์มาจบที่160กิโลนะครับ ตอนเราเริ่มก็80เท่ากับว่าเราวิ่งไป80กิโลนะครับแบตเตอรี่นะครับลูกที่1เหลือ30แล้วก็ลูกที่2เหลือ27นะครับต้องบอกว่าขากลับเนี่ยลองกดดูนะก็ถือว่ากินไม่เยอะนะครับ80โลยังเหลือประมาณ 30% ทั้ง2ก้อน นั้นแสดงว่า make sure ได้ว่า120กิโลวิ่งถึงแน่นอนนะครับต่อแบต2ลูกนะถ้าแบตก้อนเดียวก็จะประมาณ60กิโลอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวคืนนี้มาวิ่งกันต่อ ทุกคนได้ยินเสียงปะ อันนี้คือเสียงสัญญาณกุญแจหายนะมีเตือนด้วยเจ๋งว่ะเพราะกุญแจอยู่ที่ผมแล้วมันห่างรถปุ๊บมันก็จะเตือน ส่วนอันนี้นะครับก็คือหน้าตาตัวที่ชาร์จนะครับก็จะประมาณนี้ การชาร์จเนี่ยมันชาร์จได้2รูปแบบนะครับก็คือชาร์จผ่านตัวรถ แล้วก็ชาร์จเข้าตรงกับแบตนะครับเราสามารถ ถอดแล้วก็ยกออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเพื่อเอาไปชาร์จในคอนโดหรือว่าในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเราจะใช้แบตทีละก้อนก็ได้นะครับเราสามารถยกแบตลูกนี้นะครับออกมาชาร์จโดยตรงได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4:57 นะครับ เราชาร์จแบตตอนประมาณเที่ยง 50 นะครับ นี่ 4 ชั่วโมงกับ 7 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตขึ้นมานี่เลย 92 กับ 95 นะครับ ถ้าเหลือประมาณ 30 ผมคิดว่าเต็มๆก็ประมาณแบบ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 2 ก้อนพร้อมกัน แต่ถ้าหมดเลยผมว่าประมาณ 5 ชั่วโมงสำหรับคนที่แบบใช้ ถ้าเอาไปใช้แบบชีวิตประจำวันไปทำงานในระยะทางไม่เกิน 50 โลต่อวันเนี้ย กลับมาถึงบ้านเราก็ชาร์จทิ้งไว้ก่อนนอนแล้วก็มาถอดแบตออก ผมว่ามันก็เต็มแล้วนะ อันนี้ก็ 4 ชั่วโมง เรียบร้อยนะครับ ผมว่าอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเต็มละอันนี้คือจาก 30% ทั้ง 2 ก้อนนะ ต่ำกว่า 30 ไปประมาณเหลือ 10% อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีประมาณ 5 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมงครึ่ง
สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ มีพื้นที่สำหรับเก็บใต้เบาะด้วยนะ อันนี้ก็จะใส่หมวกครึ่งใบได้1ใบ แต่ถ้า วันนั้นเราไม่ได้ไปไหนไกลนะ เราสามารถเอาแบตเนี่ยออกได้อีก1ลูก แต่ว่าถ้าผู้หญิงยกมันก็จะหนักหน่อยนิดนึง นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ หมวกกันน็อกครึ่งใบใส่ได้เลย นี่ ปิดได้พอดี ประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่พอหมุนตรงนี้นิดนึง กึกแล้วก็ดึงขึ้น นี่ แล้วก็ ดึงที่ยก
ยกมาเลย 1 2 3ฮึบฮึบ
นี่ ได้มันเบลได้เลย หรือว่ามันก็ใช้งานง่ายนะ กดลงไปก็คือเข้าล็อกได้เลย ก็สำหรับอัตราเร่งของตัว Sleek Play คันนี้นะคะ โหมดที่1เนี่ย ให้ความรู้สึกแบบไปแบบนุ่มๆ soft ๆแบบคุณหนูน่ารักน่ารัก ส่วนโหมดที่2อัตราเร่งค่อนข้างดีขึ้น แต่พอเข้าโหมดที่3ปุ๊บคือแบบมันปื๊ดไปแบบเป็นรถไฟฟ้า แต่ไม่คิดว่าอัตราเร่งมันจะดีขนาดนั้น แอบตกใจเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ สรุปก็คือชอบอะอยากได้แบบไปขับไปทำงาน เพราะว่ารูปทรงมันน่ารัก น้ำหนักเบาแล้วก็ control ง่ายดี ชอบ
ตอนกลางคืนเนี่ย จะบอกว่าไฟหน้าสว่างมากเลยเวลามืดๆนี่คือเห็นชัดเลยนะครับแต่ว่าปุ่มไฟสูงเนี่ยมันจะอยู่ทางประกับด้านขวานะครับสำหรับ Sleek Play ตัวเนี้ยนะครับไฟสูงจะไม่มีแบบติ๊บๆนะก็คือเราต้องเปิดด้วยแบบ manual นะครับเปิดแบบ manual ทางขวาเนี่ยเราใช้นิ้วโป้งทางขวาตรงเนี้ยเพื่อกดนะครับส่วนมากใช้ในเมืองกันก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไฟสูงอะเอาจริง ส่วนสวิตช์ไฟเลี้ยวเนี่ยที่ผมได้ขี่มานะครับเวลาเราจะกดปิดไฟเลี้ยวนะครับมันจะไม่สามารถกดลงไปเหมือนรถทั่วไปได้นะครับเราต้องเลื่อนกลับเองนะเป็นระบบ manual นะครับนี่นะครับวันนี้เปิดไฟเลี้ยวเราต้องมากดดับไฟเลี้ยวเองนะ โดยการเลื่อนกลับมาทางเดิมนะ ประมาณนี้นะครับ เอาจริงคือบางจังหวะเนี่ย ขี่มันกว่ารถน้ำมันอีกนะ <laughs> จังหวะแซงเนี่ยมันปื๊ดเลย ขี่ในเมืองรู้สึกว่ามันแรงมากเลยนะ หน้าจอเนี่ยกลางคืนผมรู้สึกว่ามันไม่สว่างเกินไปนะมันพอดีอ่ะพอดีสายตาเลย แต่กลางวันก็คือเวลาเจอแดดเราก็เห็นชัดนะมันแปลกดีนะจอแบบโอเคมากอะ ผมจะบอกว่าขับในเมืองโคตรคล่องอะ เวลารถติดๆอย่างเงี้ยถ้าเรากลัวมันกระชากนะ ลงมาเกียร์1เกียร์2อะกำลังดีบางทีเราชินกับคันเร่งแรงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะกระชากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าลงมาโหมดที่1เนี่ยมันจะไม่กระชากนะครับมันจะค่อยๆปล่อยคันเร่งออกไป จะบอกว่าคือออกไฟแดงเนี่ย โคตรได้เปรียบเลยอยู่ดีเราก็ขึ้นมาหัวขบวนเลยนะเพราะว่ามันพุ่งอะรถมันแรงมากเนี่ยขึ้นสะพานก็แบบ เปิดแล้วไปเลยเนี่ย ลืมบอกว่า feel เวลาเรายกคันเร่งเนี่ย engine อ่ะ มันจะไม่หน่วงเท่ารถเกียร์นะครับต่อให้เป็นเวฟเกียร์4มันยังหน่วงกว่า รถไฟฟ้านะครับต้องบอกงี้ เพราะฉะนั้นต้องกะระยะดีๆ เนี่ยเปิดปุ๊บมันมาเลย ที่ผมบอกว่าแฮนด์เหมือนจะกว้างเนี่ยมันก็กว้างอยู่นะแต่ว่า มันมุดง่ายอ่ะมันมุดได้ปกติเลย เนี่ยเราวิ่งมา30กิโลจากบ้านเนี่ย ลดไป 20% นะครับไปกลับ 40% ก็ถ่ายอยู่
เดี๋ยวผมมาพูดเรื่องสเปคกันหน่อยละกันนะครับสำหรับ Sleek Play ตัวนี้นะครับรุ่นที่ผมเอามาขี่เนี่ยมันจะเป็นรุ่น Pro ซึ่งรุ่น Pro เนี่ยเราสามารถใส่แบตเตอรี่ได้ 2 ก้อนเลยนะครับผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดสเปคแบบแน่นๆนะครับสำหรับ Sleek Play Pro เนี่ยจะมีมอเตอร์อยู่ที่ดุมล้อหลังมอเตอร์กำลัง 3 กิโลวัตต์กำลังสูงสุดของมอเตอร์ตัวนี้ทำได้ 8.6 กิโลวัตต์นะครับหลังจากที่ผมได้เอาไปทดลองนะครับที่ลองบิดแบบหมดจริงๆในจังหวะที่มันกระชากขึ้นตัวเลขนะครับฝั่งทางซ้ายเนี่ยมันก็ขึ้นถึง 8.6 เหมือนกันนะครับซึ่งจังหวะนั้นแรง torque เนี่ยมันค่อนข้างมหาศาลนะครับคือมันแรงมาก top speed ของมันจริงๆอยู่ที่ 90 นะครับแต่ว่าที่ผมขับได้เนี่ยหน้าไมล์เลยนะก็คือ 96 นะครับมันจะล็อกไม่ให้ไปไหนได้ละแต่ในความคิดผมนะครับถ้าเราปลดล็อกกล่องหรือว่าทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันสามารถไปได้อีกนะเพราะผมรู้สึกว่ามอเตอร์มันแรงมากเลยพอมันไปถึงประมาณ 90 กว่ามันยังมีแรงที่มันไปต่อส่วนแบตเตอรี่นะครับในรุ่น standard ปกติเนี่ยระยะทางจะวิ่งได้ 75 กิโลนะก็ในรุ่น Pro ที่ผมได้ขี่เนี่ยจะอยู่ที่ 150 กิโลเมตรด้วยส่วนตัวที่ผมขี่เองนะครับผมทำได้100กว่า100นิดๆนะครับอาจจะไม่ถึง 150 เป๊ะๆนะครับด้วยน้ำหนักมือด้วยความเร็วที่เราใช้อะไรอย่างนี้นะครับเราขี่ในสไตล์ของเรา มันก็จะได้ประมาณ 120 ขั้นต่ำเนี่ย 100 กิโลเมตรชัวร์ๆถึงแน่นอนนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับมีความจุแบตเตอรี่ที่ 74 โวลต์นะครับค่อนข้างแรงมากเลยนะส่วนระยะเวลาในการชาร์จนะครับที่ผม test ดูนะก็จาก 30% ในการชาร์จ 2 ลูกผมใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งในการชาร์จและมันสามารถ fast charge ได้ภายใน 1 ชั่วโมงด้วยนะครับส่วนระบบเบรกของรถคันนี้นะเขาก็จะให้มาเป็นแบบ CBS Combined Brake System นะสำหรับตัวยางก็จะให้เป็นขอบ 12 นะครับเราสามารถอัปเกรดยางได้อีกนะถ้าใครแบบชอบเซ็ตช่วงล่างแล้วก็เซ็ตยางใหม่อะไรเงี้ยผมว่าก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับคือยางทั่วไปในขอบ 12นะเราสามารถใส่ได้หมดเลยสำหรับตัวรถน้ำหนักจะอยู่ที่ 116.8 กิโลกรัมนะครับอันนี้ไม่รวมแบตเตอรี่นะส่วน max load สำหรับบรรทุกสูงสุดนะครับก็คือ 150 กิโลกรัมและตัวรถนะครับเขาก็มีมาตรฐานการกันน้ำด้วยนะฮะที่ IP67 เลยนะให้มาค่อนข้างดีเลยแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับสำหรับพวกประกันรถชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มอเตอร์แล้วก็กล่องควบคุมอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีระยะประกันภายใน 5 ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยระยะประกันนะครับ5 ปีหรือ 80,000 กิโลเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น standard นะการรับประกันในรุ่นลิเธียมไอออนโปรรุ่นที่ผมได้มานะครับแบตเตอรี่ 2 ก้อนเนี่ยเขาก็จะรับประกันภายใน 5 ปีหรือระยะ 150,000 กิโลเมตรเลยโคตรคุ้มเอาจริง <laughs> คุ้มมากๆนะครับสำหรับการรับประกันนี่คือแบบโคตรเจ๋งเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ระบบรถให้มานะครับก็คือ นี่นะครับเห็นตัว R นี่ไหมครับถ้าเรากดตัว R ค้างแล้วเราบิดคันเร่ง รถมันจะถอยหลังให้เราเองนะครับคือเอาง่ายๆรถมีเกียร์ถอยหลังให้ด้วย อย่างดีนะฮะและสิ่งที่น่าจะถูกใจสำหรับสายแม่บ้านนะครับก็คือ ตะขอแขวนของเนี่ย ผมจะบอกว่า มันค่อนข้างแข็งแรงมากเพราะว่าผม ห้อยหมวกกันน็อก ห้อยถุงแกงแบบเยอะๆมันก็ ไม่มีการขยับเลยนะผมว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยตัวนี้นะครับผมเพิ่งมาสังเกตนะครับสำหรับโช้คหลังเนี่ยมันเป็นโช้คคู่นะสามารถปรับได้5ระดับนะครับและอันเนี้ยมันยังอยู่ที่ นิ่มสุดคือเราสามารถปรับให้มันแข็งกว่านี้ได้นะครับถ้าสมมุติว่ามีคนซ้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีทั้งขาคู่นะครับมีขาเดี่ยวให้ครบเลยนะครับผม หากท่านใดอยากทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปเว็บไซต์ของ Sleek EV ได้เลยนะครับหวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเรามานะครับ